สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูมาม่าผัดสุกี้แห้ง หรือสุกี้แห้งผัดมาม่าค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ ทำอย่างไร ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มเส้นมาม่ากันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้มาม่ารสหมูสับค่ะ สองห่อนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำมาม่าลงไปต้มเลยค่ะ พอสุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักพักไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราก็จะผัดให้กระเทียมสุกดีเลยนะคะ ตามด้วยไข่สามฟองค่ะ รอให้ไข่สุกสักนิดหนึ่งนะคะ พอไข่เริ่มสุกดีแล้ว เราก็ใส่กะหล่ำปีลงไปเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าสองทัพพีค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดให้สุกเลยค่ะ พอเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่และมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มาม่าที่เราลวกพักไว้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ พอเข้ากันดีแล้วปรุงรสกันค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำจิ้มสุกี้สามช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ผัดไปสักระยะหนึ่งนะคะ พอเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ และเราก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟ พร้อมทานกับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ หรือใครจะทานเพียวๆก็ได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ